สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ก็พาน้อง
เอาคือบ่ไปว่ะ
ควายมาอาบน้ำนะครับพี่ๆเป็นควายบ้านนี้สบายมากเลยนะครับพี่ๆก็คือ ไม่ยอมอาบน้ำเองนะครับคือต้องอาบน้ำให้เขานะครับพี่ๆอันนี้ก็คือการถ่ายคลิปครั้งแรกของแม่และก็พ่อนะครับในการถ่ายคลิปควายนะครับก็เลยจะ
อืม อืม
งงๆนิดนึงนะครับผม
อืม
วันนี้ฝนไม่ตกก็เลยพาน้องควายมาอาบน้ำนะครับควายของเรามีสองตัวนะครับเพราะว่า ไม่ได้อาบน้ำมานานมากครับเพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยครับวันนี้ฝนไม่ตกเลยพาน้องควายมาอาบน้ำเล่นน้ำแล้วก็ออกมาเดินหากินหญ้านะครับผม เป็นควายบ้านนี้มันดีจริงๆนะครับพี่ๆคือไม่ต้องทำอะไรเลย อาบน้ำก็ไม่ต้องอาบเองก็คือพ่อต้องทำอย่างนี้ให้กับ น้องควายของเรานะครับ ตลอดนะครับผม ถ้าเกิดว่าได้พาเขาออกมา อาบน้ำนะครับเล่นน้ำนะครับก็เขาก็จะยืนให้เราถูๆไถๆแบบนี้นะครับผมไม่ยอมเล่นน้ำเองนะครับผม
อืม
ส่วนพญาควายของเราก็สงสัยนะครับว่าเขาทำอะไร คุณแม่เขาจับกล้องมาทำอะไรก็จะสงสัยนะครับก็จะอาจจะระแวงนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นการเข้ากล้องครั้งแรกของน้องควายของเรา นะครับผม ก็จะทำหน้าทำตาเลิกลักเลิกลักกลัวแม่ทำ ดูตาก็สิพี่ๆมาดูกล้องใหญ่เลยรู้ไม่เคยเห็นกล้องหรือเปล่าเพราะว่าเป็นการเข้ากล้องครั้งแรกเนาะ วันนี้น้องควายเราก็รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยพี่ๆ หลังจากที่ได้เล่นน้ำนะครับหลังจากไม่ได้เล่นน้ำมานานนะครับผม ก็ น่ารักมากเลยนะครับนี่โชว์พุงไปหนึ่งทีนะนี่นะครับผมนี่โชว์จะโชว์ทำไมนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะอ้วนนะครับทางบ้านเลี้ยงดีมากเนี่ย
อืม
พอเขากองใหญ่เลยนะครับผมก็ว่าเป็นการถ่ายครั้งแรกของครีเอเตอร์ทางบ้านนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขมากๆเลยนะทั้งควายและก็เจ้าของควายนะครับผมพ่อก็ถูใหญ่เลยนะครับผมนี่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 ถูถูถูไปนะครับ เลี้ยงเหมือนลูกเลยนะครับตอนนี้สบายอีกนี่
พ่อบ่
ไอ้พญาควายของเราก็แช่น้ำ นั่นแหละ
มันคือมืดแท้สะ
สบายใหญ่เลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเพจควายไทยนะครับผมก็ พยายามหาคลิปมาลงนะครับก็ใครที่อยากฝากควายนะครับก็สามารถฝากเข้ามาได้นะครับพี่ๆนะครับผมก็ลงให้หมดเลยนะครับผมก็
ให้พูดถึงบ่มืด
ก็ฝากไว้ด้วยที่เพจควายไทยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่สำหรับการติดตามจนจบคลิปนะครับหรือ ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับให้ทำยังไงนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ เพจควายไทยครับขอบคุณครับ